จ่อล้มละลาย เอลซัลวาดอร์หนี้ท่วม สองจุดสาม หมื่นล้าน จากมูลค่าบิตคอยน์ที่ผันผวนอย่างหนัก ทำให้มูลค่าของบิตคอยน์ที่รัฐบาลเอลซัลวาดอร์มีนั้นลดลงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยขณะนี้ค่ะ เอลซัลวาดอร์เป็นหนี้อยู่ทั้งสิ้น สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งต้องเริ่มจ่ายคืนให้ ไอ เอ็ม เอฟ ในปีหน้าเป็นจำนวน แปดร้อย ล้าน และ ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดการณ์ว่าหนี้สาธารณะของเอลซัลวาดอร์อาจสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายใน สี่ ปีนี้ซึ่งหมายความว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลทำคือใช้เงินภาษีของประชาชนไปซื้อบิตคอยน์แทนที่จะเอาไปช่วยประชาชน เช่นแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำสะอาด ล่าสุดค่ะทางนายยิบบูเคเล่ประธานาธิบดีแห่งเอลซัลวาดอร์ปรับแผนชะลอหนี้ที่จะเกิดขึ้นหลังการกู้ยืม ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยการตั้งเป้าไปที่พันธบัตรของประเทศ จากเดิมค่ะที่โฟกัสไปที่คริปโต เนื่องจากมูลค่าการถือครองเหรียญนั้นลดลงจากสถานการณ์ตลาดที่ล่มสลาย โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเขาโพสต์ทวิตว่าได้มีการเขียนร่างกฎหมายสองฉบับไปยังรัฐสภาเอลซัลวาดอร์เพื่อขออนุญาตยืมเงินและซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาลในราคาตลาด ซึ่งลดลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว โดยแผนการซื้อคืนหนี้เป็นไปเพื่อรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจหลังที่เขาทุ่มซื้อบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง จนสถานะการเงินติดลบ เนื่องจากตลาดคริปโตผันผวนอย่างรุนแรง ขณะที่บางคนค่ะก็เชื่อว่าเอลซัลวาดอร์ใกล้จะผิดนัดแล้ว การกระทำของบูเคเล่คือพยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อลดระดับหนี้ของรัฐบาล โดยปัจจุบันค่ะสถานะการถือครองบิตคอยน์ของเอลซัลวาดอร์อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บี ที ซี ขณะที่ผลการตอบแทนจากการลงทุนของเอลซัลวาดอร์ลดลงมากกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในเดือนพฤษภาคม Moody's ซึ่งเป็นสถาบันการจัดอันดับความน่าเชื่อถือได้ลดอันดับความน่าเชื่อถือของเอลซัลวาดอร์ลงจากปัญหาหนี้ของประเทศที่พุ่งสูงขึ้น โดยระบุว่าความพยายามที่เกี่ยวข้องกับบิตคอยน์เป็นเหตุผลที่ทำให้ประเทศตกต่ำลงอย่างรุนแรง และทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากความดื้อรั้นของนายยิบบูเคเล่ประธานาธิบดีแห่งเอลซัลวาดอร์ที่ไม่สนใจคำเตือนจากหลายฝ่าย อย่างไรก็ตามค่ะนอกเหนือจากสถานะการไร้ความสามารถในการชำระภาระผูกพันทั้งหมดเมื่อครบกำหนดแล้ว เอลซัลวาดอร์ยังมีเงินสดในมือไม่เพียงพอที่จะซื้อคืนหนี้ทั้งหมดของตนเองจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่ะ